อันนี้ตั้งใจทำให้มันรสมันจืดหน่อยใช่ไหมครับ
เรามีทั้งหมด 4 รสครับตอนนี้ตัวที่ Shark ทานอยู่คือรส original คือเราได้คำแนะนำจาก distributor จากประเทศจีนนะที่จะส่งออกเพราะตอนแรกเราทำเป็นสูตรหวานนะครับแล้วเขาบอกว่าคนจีนนะครับ
อันนี้ส่งไปประเทศจีนหรือยังครับ
ใช่ครับ
ส่งไปแล้วเหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่าเป็นล็อตเล็กๆครับ
คืออันนี้คือตัวที่ขายดีถูกไหม
ใช่ครับทำให้รายได้บริษัทมากกว่า 50% ครับเป็น hero product ของเราครับ
แล้วอันนี้ครับนี่ขายกี่เปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ เราเพิ่งทำมาได้ปีหนึ่งทำงานวิจัยมา2ปีครับรายได้อยู่ประมาณ 10% ของบริษัทครับ
กล่องละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เราขายปลีกกล่องละ35 3กล่อง99 บาทครับ
เวลากินส่วนใหญ่จะนึกถึงนมอัลมอนด์นะเวลาไปสั่งทีนี้มะม่วงหิมพานต์เทียบกับอัลมอนด์ดีเสียหรือว่าราคาเป็นยังไงครับของเรา
เราไม่ใช่นมทางเลือกครับเราเป็นนมที่แคลเซียมสูง HDL สูงเราเป็นนมเพื่อสุขภาพที่ทุกเพศทุกวัยสามารถทานได้ครับ
มันเหมาะกับใครมากที่สุดคะ
ตอนนี้เราขยาย target ไปถึงผู้สูงอายุครับเพราะว่าจากที่เรา
target หลักคือใครเด็ก
25 ถึง 35ครับตอนนี้เราขยายถึง60ครับ
เพราะนั้นก็บอกว่าไม่ใช่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยสิ
เรามีรสโกโก้อีกรสหนึ่งครับที่เราไปขายเจาะกลุ่มเด็กครับคุณแอด
เหมาะกับเด็กตั้งแต่กี่ขวบขึ้นไปคะ
เด็ก
แพ้นมวัว
เด็กใช่ครับตั้งแต่ม.ปลายขึ้นไปครับเด็กเล็กเริ่มทานได้เนี่ย3 ขวดขึ้นไปครับ
ตอนนี้เม็ดมะม่วงเนี่ยมันมีคนผลิตนมเนี่ย
ตอนนี้มีคนผลิตนมปกติแต่เราใช้เม็ดเผามาทำนมเจ้าแรกของเมืองไทยครับการวิธีการแปรรูปเม็ดเผามันจะทำให้มีกลิ่นและเอกลักษณ์ของรสชาติครับ
แต่ผมว่าอร่อยนะผมว่าอร่อย
ใช่ครับ
ขอดูยอดขายปีที่แล้วกับ ต้นปีนี้หน่อยครับยอดขาย
ปีที่แล้วเรายอดขายอยู่2 ล้านกำไร 10% ครับ
ตอนนี้คิดว่าขาดอะไรอยู่ครับ
เราอยากได้ Shark มาช่วยเรื่อง distributor ครับทั้งออฟไลน์และออนไลน์ครับ
คือจริงๆผมก็สนใจนะ เพราะว่าคิดว่า เราอาจจะเข้าไปช่วยได้ มันต้องทำอะไรเยอะมากเลยนะ ผมขอเสนอ2 ล้านบาทที่ 25% นะครับ
ได้ครับงั้น ผมขอเสนอแล้วกันนะครับ แต่ว่า PE คุณสูงก็
ค่ะ
2 ล้านบาทก็จากที่ให้ขอ 10% ก็จะขอเป็น 25% ครับ2 ล้านบาท 25% นะครับ
ผมว่ามันมี potential แต่อย่างที่บอกเรื่อง PE เนี่ย มันน่าจะสูงเกินแต่ก็ offer 2 ล้าน 25%
ครับ
คิดว่าตลาดจีนมีสิทธิ์เนาะ เพราะมันยังไม่ได้เกิด ก็ ผมขอเสนอ2 ล้านบาทครับ 25%
ทุกคนเท่ากัน
เท่ากัน
ค่ะ
25%
คือจริงๆในใจก็คิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะที่จะ2 ล้าน 25% อยากให้ Shark ต่อนั่นแหละค่ะ
โอ้โห วันนี้ Shark เป็นเหยื่อนะ วันนี้ Shark เป็นเหยื่อ
เนี่ย รู้สึกกลายเป็นปลาโลมา
เหมือน
พูดเปลี่ยนไม่ได้เลยนะ
เอาครับถ้าอย่างนี้ลองตัดสินใจเลือกเลยฮะ
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะก็เลือกไม่ถูกนะคะเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความโดดเด่นไม่เหมือนกันแต่ละด้าน
โอเค
ผมมียิงฉุบด้วย
ไม่ อะไร ไอ้นี้พี่ตัดสินใจให้เลยนะ ไม่พี่จะบอกให้เลย
ไม่ใช่โดน 25% แล้วโดนยิงฉุบด้วยนะ โดน2อันเลยเนี่ย2เด้ง
ไม่ตามใจเมียแล้วธุรกิจเจริญ
หนูต้องให้เพราะหนูแพ้ไงเมื่อกี้พอยิงฉุบแล้วหนูแพ้
โอ้น่ารักมากน่ารักมากอยู่เป็นนะเนี่ย
ชนะให้เป็นคนตัดสินใจครับ